สวัสดีครับผมมิสเตอร์ดีเกมเมอร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยน skin แล้วนะครับ เปลี่ยน skin ใหม่ skin เอเลนครับเอเลน ใครไม่เคยดูผับพิภพไททันก็ลองไปดูครับ มันมากครับ มันไม่รู้จะบอกยังไงนะมันก็โคตรแบบมัน โคตรมัน นี่ครับ นี่ก็จะเป็น เวอร์ชั่น 0.16.0 ตัวเต็มนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้น นี่ครับ นี่คือเครื่องปริ้นนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนเครื่องปริ้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะทำให้ดู แป๊บนึงครับ ทุบออกก่อนนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นรูป Facebook ใช่ไหมครับ นะครับ นั่นแหละครับ มันคือรูป Facebook ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับที่เงียบๆไป ผมจะไม่ระบุการลงคลิปนะครับ บางวันก็จะลงบางวันก็ไม่ลงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูครับ อะจึ๊บอึ๊บ อุ๊ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูนะครับ เอาบล็อกทรายวางไว้ 1 2 3อย่างเงี้ยแหละครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องวางครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ คุณก็วางอันนี้ไปให้เต็มช่องเลย วางบล็อกสีขาว อะจึ๊บอึบอึบ แล้วก็ สีน้ำเงิน สีอะไรก็ได้ครับตามใจเลย ไม่จำเป็นต้องสีแบบผมก็ได้ครับ โอเคครับ แล้วก็เอาบล็อกสีแดงนี่นะครับ ไปวางตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ ทำเป็นรูป Facebook ก็ได้ครับ แล้วกดปุ่มนี้ อันนี้ก็จะลงไป อันนี้ก็จะปริ้นออกมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เท่ไหม เท่น่าดู เท่มากๆเลยครับ เดี๋ยวไปสอนวิธีการทำกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ให้มี อะจึ๊บ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีดังนี้นะครับ ไม่รู้ครบยังนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ว่างก่อนไม่มีที่ว่างเลย ผมต้องรีบทำหน่อย เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต่อขึ้นไป4บล็อกครับ 1 2 3 4 โอเค โอเค แล้วก็ต่อมา6บล็อกนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 โอ้ เลยแหละ ไม่ขำแล้วก็นับนี้เป็นบล็อกที่1นะครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ต่อไปนะครับ 2 3 4 5 6 นี่ก็พอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังขึ้นบันไดอยู่นะครับ หมายถึงขึ้นบันไดในชีวิตจริงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องทนฟังไปเถอะครับ ผมไม่ได้บังคับนะ ใครอยากออกก็ออกไปได้นะครับ ผมไม่ได้บังคับ ช่วงนี้นะครับ ในหลวงเสด็จสวรรคตครับ คนไทยก็ยังเศร้าหมองไปนะครับ ผมก็เศร้าตามครับ ไปสนามหลวงนี่ โอ้ย ไปสนามหลวงผมไปประมาณเที่ยงคืน 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เฮ้ย 6 ทุ่มมี เล่นมุก อะจึ๊บ จึ๊บ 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 ไปติดตาม channel ผมด้วยนะครับ ชื่อว่าโอเคอะไรไม่รู้ โอเคเกมเมอร์มั้งครับ โอ้ ชื่อคล้ายครับ โอเค โอเคเลย เอ้ย จึ๊บ ก็วางให้เต็มช่องอะไรอะ แล้วก็ ดูจากตรงนี้นะครับ โอเค ทุบลงไปให้สุดบล็อกนี้ครับ อุ้ยมืดแล้ว ขอนอนแป๊บ เบส ช่วงนี้ ในหลวงเสด็จสวรรคต ผมก็ต้องงดลงคลิปสักระยะหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะลง ไม่ใช่นะครับหมายถึง ผมต้องเลื่อน การลงคลิปนะครับ ผมจะมาลงคลิปอีกทีก็น่าจะ วันเสาร์นะครับ เสาร์หน้านะครับไม่ใช่เสาร์นี้ ก็ต้องอดทนรอกันไปหน่อยนะครับดูคลิปเก่ากันไปก่อนก็ได้ครับ ระหว่างนี้ก็ทุบรอนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำเพ้ออะไรมากก็ได้ เดี๋ยวคนดูหาว่าเพ้อเจ้อ เฮ้ เดี๋ยวผมจะให้ เครดิตใต้คลิปนะครับ เครดิตคือความเป็นเจ้าของนะครับ ผมลืมเลยผมเอาจากใครมาวะเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมจะไม่ ลงเครดิตไว้ใต้คลิปนะครับ ขอโทษด้วยนะครับเพราะผมลืมเจ้าของคนที่ทำคนแรกนะครับ ถ้าใครดูมาแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ กดไปก็ได้ มีปุ่มอะไรก็กดไปเถอะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมละเป็นรูปยิ้มเลยเป็นไง ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วนะครับ จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับ ผมจะทำแบบรวดเร็วครับ ต่อบล็อกนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เลยมา1บล็อกครับ เหลือเวลาอีก2นาทีครับ คลิปก็จะลงไม่ได้ ใครรู้วิธีการลงคลิปนานๆบอกผมด้วยนะครับ YouTube เขาให้ผมลงแค่ 15 นาทีนะครับ จำกัด คลิปนี้อาจจะทำไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องไป EP 2 กันดูนะครับ ตรงนี้ต่อเพิ่มมา3บล็อกครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ต่อเพิ่มมา3บล็อก มีเวลาอีก1นาทีนะครับ ผมจะทำไว้คลิปหน้า ถ้าไม่มีเวลานะครับ แล้วก็วางตรงนี้ วาง redstone ตรงนี้นะครับ ถึงบล็อกสุดท้ายเนี่ยครับ ถึง piston นะสุดท้าย แล้วก็วาง piston ไปเพิ่มอีก จึ๊บ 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 เวอร์ชันนี้นะครับ redstone มันจะเข้าหา piston เวอร์ชันอื่น redstone ไม่เข้าหานะครับ แล้วก็วางตรงนี้เป็นรางรถไฟด้วยนะครับ ตรงนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปหน้านะครับ จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย